Sammuth.
อันนี้เป็นเบาะของยงห้วยขวางนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบ สองตอนบางนะครับ ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบ ตรงนี้ ตรงนี้เล็กลงนะครับ เรียวขึ้น ตรงนี้ปาดโหนกออก ก็จะมีความแบบ รับกับตูดนะครับ ผมว่าทรงนี้สวยสุดแล้วนะ สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องใส่หมวกกันน็อกได้ จากสองใบนะครับ มันจะเหลือแค่ใบเดียว แต่ใส่เขาว่าใส่หมวก กันน็อกแบบครึ่งใบได้หนึ่งหนึ่งใบนะครับ ใต้เบาะครับก็จะเป็นแบบนี้บุ นิ่มๆให้นะครับ ข้างในเป็นแผ่นสแตนเลส แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นกะโหลก ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องตัดออก เอ่อ ข้อควรระวังนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเอง น็อตตรงนี้เวลาไขนะครับ มันจะร่วงเข้ามา ตรงนี้ แล้วก็หาย อันนี้คือเปลี่ยนน็อตใหม่หมดเลยนะครับ ก็สั่งจากแอปส้มมานะครับ เป็นแบบน็อตเลส เพราะว่ามันร่วงลงไปข้างล่างนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างไขยากนะครับ มันจะต้องไขแบบนี้ แล้วมันหยิบยาก เพราะน็อตมันสั้น นี่นะครับน็อต น็อตเก่าเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้น็อตเก่า ที่ร่วงลงไป อันนี้น็อต นี่น็อตใหม่ที่เราเปลี่ยน อันนี้ใช้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้ตัวเดียว ส่วนไอ้ตรงนี้เป็นแบบ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้หนึ่งสองสามสี่ตัว ก็ใครจะซื้อก็ซื้อได้ครับ มันก็จะได้แบบน็อตเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะ แต่ความจริงเราต้องปิดแผ่นพลาสติกอีกแผ่นหนึ่งนะ ตรงนี้ ก็เพื่อความเรียบร้อยปิดก็ได้นะครับ แต่อันนี้ ถ่ายให้ดูก่อน เพราะว่าตรงเนี้ย เหมือนเป็นข้อควรระวัง เพราะเราไขเนี่ยมันไขยากมากนะตรงเนี้ย ต้องใช้แบบเล็กๆอ่ะ แล้วเวลาเราดึงแล้วมันจะร่วงลงตรงนี้ เพราะมันหลุดแบบเราไม่มีที่จับ ข้อควรระวังนะครับ ระวังไว้ด้วยสำหรับคนที่ใส่เองนะครับ ถามว่าใส่ยากไหมก็ไม่ยาก แล้วก็ เบาะอันนี้เป็นโครงแท้นะครับ ปิดง่าย เห็นปะอยู่แล้ว เวลาเปิดก็ กดก็เด้งเลย อันนี้ก็เป็นทรงเบาะรอบแบบดูรอบคันนะครับว่าโอเคไหม สองตอนบางครับ ราคาสับ อยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ ตัวเบาะ พี่เขามีบริการใส่ให้นะครับถ้าเราเอาไปเปลี่ยน แต่อันนี้คือ เอาเบาะไปสับครับแล้วเอามาใส่เอาเอง ขี้เกียจขี่รถไปไกล ก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับ ถูกใจแม่บ้านนะครับแม่บ้านบอกนิ่ม ขี่ไกลๆไม่แข็งนะครับดู ผมว่าเพราะว่า มันเป็นแผ่นสแตนเลสข้างล่างนะครับเวลาเรานั่งไปแผ่นสแตนเลสมันก็แบบ น่าจะยุบได้แต่ของเก่าเป็นพลาสติกแข็ง มันก็จะไม่ยุบนะครับมันก็จะแข็งกว่านี้ อันนี้ขี่ไปร้อยกว่าโลก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ร้อยสองร้อยโลก็ นิ่มสบาย ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ทรงนี้ รถหล่อ นิ่ม แค่เสียตรงใส่หมวกได้ใบเดียวอีกใบหนึ่งได้แค่ครึ่งใบ ตรงท้ายนะครับ ก็แบรนด์นี้ โอเค ก็จบรีวิวคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Samuth.